สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบกเสาร์นี้ พร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ ไปไหนไม่ได้เพราะพรุ่งนี้ต้องไปเลือกตั้ง
<laughs> ไปไหนไม่ได้ เลือกตั้งแล้วเหรอ
เลือกตั้งแล้ว
แล้วก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะกำหนดอนาคตประเทศไทยเลย
ครับ
นะฮะว่าจะเป็นทิศทางยังไง
เพราะ การเลือกตั้งเนี่ยคือมติของมหาชน
ครับ อืม
มหาชนที่เป็นเจ้าของประเทศคือประชาชนประชาชนนะครับจะเลือกสี่ปีครั้งตามหลักการแต่ถ้ายุบก่อนก็เลือกก่อน <laughs> นะเอาละสี่ปีครั้งนี่ก็ครบสี่ปีหลังจากการเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ปีหกสอง ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมพี่โอลุงตู่มาได้ครบถือว่าสี่ปีอะไม่
โอ้
ถือว่าใกล้ครบเทอมอะ
นี่ เรายังเซอร์ไพรส์ขนาดนายกลุงตู่ก็เซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันว่าลากยาวมาได้ยังไงถึงขนาดนี้ตอนนี้
อยู่โอ้โหสี่ปีเลยเหรอ
ประชาชนที่จะเดินเข้าไปที่คูหาใช้สติปัญญาเลือกคนที่ดีไปทำหน้าที่เป็นปวงชนชาวไทยเป็นผู้แทนของทุกท่านไปทำหน้าที่ออกกฎหมายควบคุมกำกับบริหาร
ครับ
และตรวจสอบรัฐบาลให้ได้นะครับ
ครับ
แน่น
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ
โอ้หนึ่งวันแล้วครับพรุ่งนี้
หนึ่งวันที่จะชี้ชะตามากับคืนนี้ครับเขาบอกว่าทุกครั้งของการเลือกตั้งคืนหมาหอนจะเกิดขึ้น
อะไร คืนหมาหอนเลยเหรอ
เออหอนยังไงพี่โอ
มัน หอนยังไงพี่โอหมา
ไอ้มาทำไมถึงหอน
มันหอน
หมาหมาทำไมเขาเรียกหมาหอนแล้วมันหอนยังไงพี่โอ
มันหอนยังไงพี่โอ
<laughs> มันหอนขลมเลยครับขลมไปทั้งคืนเลยครับเพราะมันเดินกันทั้งคืนจู่ๆไม่รู้ว่าแมวที่ไหนล่ะครับปีนรั้วบ้าน
คือ
เดี๋ยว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 ผมถามก่อนเพราะที่ว่าน้องๆ
คน
ครับ
รุ่นหลังๆเนี่ย
อ่า
นะพวก first vote second vote เยอะเนี่ยเขาไม่รู้นะคืนหมาหอนเนี่ยมีประวัติไหม
คือหมาหอนเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เรื่องของโลกร้อยเอ็ด
อ่า
โลกร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดโอ้
จำได้ไหมฮะตอนที่มีการเลือกตั้งหลังจากที่พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เนี่ยนะ
ครับ
ลาออกจากนายกรัฐมนตรีและไปลงสส
เออ
แล้วก็บอกว่ามันมีนายทุนหิ้วกระเป๋าไปที่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดไง
นะร้อยเอ็ดและวันที่เดินเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยเดินไปซื้อกลางคืนเดินไปเลยกลางคืนเนี่ยนะแล้วบ้านชาวบ้านเนี่ย
เออ
ก็เลี้ยงหมา
เออ
หมามันไม่รู้จักคนที่จะเดินมากลางค่ำกลางคืน
อ่า
คนต่างจังหวัดเอง
มันก็หอนก็หอน
คนต่างจังหวัด
คนนอกพื้นที่
ขลมไปทั้งหมู่บ้าน
คนนอกพื้นที่เข้ามา
ใช
ครั่บ
หมาหอน
และ
คนแปลกหน้า
คนที่มาให้หมาหอนมาพร้อมกับเงินครับ
ครับ
และคืนเนี้ย หนึ่งวันเขาบอกว่าวันดีเดย์ที่สุด คือคืนหมาหอนก่อนการเลือกตั้ง
แต่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
พอหลังจากนี้เขาบอกว่าหมาไม่ได้หอนกลางคืนหอนจนเสียงแหบเสียงแห้งเพราะตอนตอนเช้าก่อนไปหย่อนบัตรยัง
เขาบอก
เออ
ยิงกันอยู่เลย
เขาบอกว่าวันที่อะไรก่อนเลือกตั้งหนึ่งวันเนี่ย
ครับ
ไม่หอนเลยครับ
อ่า
เพราะหอนเสียงหมดตั้งแต่วันแรกแล้ว
นี่เขาบอกว่างี้คืนสิบสาม
คือ
รุ่งเช้าสิบสี่
อืม
จะเป็นวันดีเดย์ที่จะรู้กันตั้งแต่ตอนเช้าแล้วบรรดาผู้แทนเขารู้เลยว่าเมื่อคืนน่ะ
อ่า
เขาเข้าเป้าหรือไม่
คือ คือจริงๆอ่ะ
อ่า
มันหอนกันแต่วันที่หก เขาเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่เจ็ด
<laughs>
เออเออ
ใช่
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่
อ่า
แน่นอนครับเนชั่นสุดสัปดาห์สามบกเสาร์นี้คงไม่แบบสไตล์แบบเจาะลึกวิเคราะห์ขั้วหรือว่า
อันนั้นชุดหนึ่ง
การเมือง
ยุทธศาสตร์การเมืองแบบนั้นนะเพราะมันเข้าสู่เลือกตั้งแล้วมีโอกาสได้เปรียบเสียเปรียบแต่ข้อมูล
แต่แต่ แต่สามบกมาพรุ่งนี้
ครับ
อืม
ที่จะมาหลังปิดหีบเลือกตั้งเนี่ย
เออ
และจะชี้ว่าขั้วไหนจะได้เป็นรัฐบาล
จริงๆนะเกาะติดเนชั่นทีวีจะรู้โฉมหน้ารัฐบาลใหม่เลย
เออ นี่พวกคุณ
ผมว่าสามทุ่มก็รู้แล้ว
นี่พวกคุณกะว่าตั้งรัฐบาลกันหน้าหน้ารายการเลยหรือ
ก็
ตั้งกันตรงนี้แหละ
ตัวเลขคณิตศาสตร์ทางการเมืองเมื่อมันออกมาเนี่ย
ครับ
อ่า
มันบอกเราได้แล้ว
อ่า
ครับ
และผมเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองก็คำนวณคณิตศาสตร์ทางการเมืองเหมือนกัน
รู้แล้ว แล้วก็แย่งแย่งกันตั้งรัฐบาลเลยประกาศเลย
แน่นอนเพื่อประกาศความชอบธรรม
แน่นอนครับสิบสี่พฤษภาคมพรุ่งนี้สิ่งแรกที่ต้องพึงระวังก่อนพึงที่จะดูก็คือว่ามันจะมีพายุไซโคลน
ครับ ใช่ เพราะตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเขาคาดการณ์ใช่ไหมครับ
นี่ไง ครับใช่ครับนี่โอกาสฝนตกมีเยอะเหมือนกันนะหลาย
อ่า
มีเยอะหลาย
พื้นที่นะ
ไซโคลนโมคาจะขึ้นฝั่งที่ประเทศไทยนี่แหละ
พื้นที่ ครับ
ครับ
ลากจากบังกลาเทศเมียนมาไล่มาครอบคลุมอันดามันภาคใต้
โดยโดยเฉพาะ
แล้วก็ดูไว้
เขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยนะ
ครับ
จะตก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ถือว่าเยอะนะ
เยอะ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 
อ่าเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบไปแต่เช้า
อ่า
ครับ
มาดูตอนนี้คนที่จะเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้ง
ครับ
ครับ
ประชากรไทยอยู่ในช่วงวัยไหนและวัยนั้นจะเป็นตัววันชี้ชะตา
นี่คือห้าสิบสองล้านคนที่มีสิทธิ์
ครับ
วัยที่จะกำหนดชะตากรรมมากที่สุดคือวัยนี้ครับ
ครับ
ห้า สี่สิบสองถึงห้าสิบเจ็ดโอ้โห
อันนี้เขาเรียกเจนอะไร
เจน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 เอ็ก
เจน X
เจน X
อ่าเจน
เจนเอ็ก
เจน X นะฮะนี่เจน X
X ครับ
รองลงมาที่จะเป็นตัวชี้ชะตาคือช่วงวัยอายุตั้งแต่ ยี่สิบหก
โอ้
ปีจนถึงสี่สิบเอ็ด
อ่ะ
ปีครับ
อันนี้ first shopper
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ต่อไปนี่กลุ่มกลุ่มนี้
อ่า
คนกลุ่มนี้คือกลุ่มพี่วีครับอันดับตั้งแต่ห้าสิบแปดจนถึงเจ็ดสิบหกครับ
กลุ่มนี้
โอ้
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้
ครับ
พี่วีคือเจ็ดสิบหก
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะ
ต่อไปกลุ่มนี้กลุ่มใครกลุ่มพี่โอครับ
อ่า
สี่จุดสี่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีขึ้นไป
กลุ่มกลุ่มลุงกลุ่มลุง
แล้วก็นี่กลุ่มกลุ่มลูกพี่โอนะครับ
ครับ
อันดับสี่เนี่ยสิบแปดถึงยี่สิบห้านะ
เออ
ครับ
สิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
ก็ ก็สังสังเกตนะครับว่าพอชั่นใหญ่สุดเนี่ยจะเป็น
นี่นี่
สี่สิบสองถึงห้าสิบ
อยู่ช่วงนี้
รุ่นนี้รุ่นนี้นะ
เจ็ด
อ่า
และก็รุ่นอาวุโสหน่อยที่อายุ
นี่นี่นี่
เรียกว่าหลังเกษียณเนี่ยนะ
นี่นี่
ครับ
จริงๆต้องนัดรวมกลุ่มนี้ด้วยนะพี่วี
ใช่
กลุ่มไหน
กลุ่มนี้ด้วย
รวมสี่จุดแปด เข้ากับรุ่นเนี้ยรุ่นยี่สิบสอง
อ่า สี่จุดแปดก็คือจริงๆกลุ่มนี้ก็คือประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นี่ตอนนี้เขารณรงค์บอกว่าช้างที่ป่วยอยู่คือคนตัวใหญ่
ทีเดียว
ในเดิมอะ
นะ
ที่ป่วยอยู่ลุกขึ้นจากเตียงไปใช้สิทธิ์ได้ได้
ครับ
แน่นอนครับเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเอา
เออ
ห้าสิบสองล้านคน
ง่ายๆนะห้าสิบสองแล้วก็เอาห้าสิบสองไปคำนวณที่ได้สสเนี่ย
ตอนตอนนี้มีสิทธิ์เข้าคูหาพรุ่งนี้ห้าสิบล้านคน
ห้าสิบล้านคน
เพราะสองล้านสามเนี่ย
เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้ว
ไปลงเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วหรือว่าลงทะเบียนไว้แล้ว
อ่า
อืม
คนลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไม่แล้วไม่ได้ไปเนี่ยมาพรุ่งนี้ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วจบแล้วจบแล้ว
คุณใช้สิทธิ์ตอนนั้นคุณจองสิทธิ์ไปแล้วไปใช้สิทธิ์ตอนนั้น
ทีนี้ห้าสิบล้านคนประมาณการว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่
ผมว่าสี่สิบถึงนะ
โอ้โห ปกตินะ
ผมว่าสี่สิบถึงนะครั้งเนี้ย
สี่สิบเลยสี่สิบ
สี่สิบ สี่สิบล้านคน
สี่สิบล้านคนแปลว่าประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะครั้งก่อนมันก็เจ็ดสิบกว่าเลยนะเออครั้งนี้ดูอารมณ์ดูคึกคักกว่านะ
ใช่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  ครับ หรือค่ากว่า
ผมว่าสี่สิบ สี่สิบล้านคนมาแน่นอน
ครับ อืม
ส่วนที่ว่าบัตรเสียเท่าไหร่ซึ่งมีผลต่อการคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ไง
ถูกต้อง
อ่า
ค่าเฉลี่ยหนึ่งแสน
ประชากรต่อเขต
หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบหกคนต่อสสหนึ่งคน
อ่าอันนี้หารจากสี่ร้อยนะฮะ
ใช่ครับนี่
อ่ะ
ครับ
มาดูการเลือกตั้งรอบนี้มีความแตกต่างจากรอบที่แล้วอย่างไรบ้าง
มีความเหมือนอะไรบ้างพี่โอ
สสเขต
อ่าสสเขต
ปีครั้งที่แล้วเนี่ยนะสามร้อยห้าสิบครั้งนี้เท่าไหร่พี่โอ
สี่ร้อยคน
อืม
บัญชีรายชื่อครั้งที่แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยคน
จำนวนเขตเลือกตั้งก็คือตามสสเขตสามร้อยห้าสิบครั้งนี้
สี่ร้อยเขตครับ
ครับบัตรเลือกตั้งล่ะครั้งที่แล้วหนึ่งใบ
หนึ่งใบเสียงไม่ตกน้ำรอบนี้สองใบกาทั้งคนคือเขตกาทั้งพรรคเพราะฉะนั้นกาสองใบ
กำหนด การคำนวณบัญชีรายชื่อครั้งที่แล้วหารร้อยห้าร้อย
อันนี้หารร้อยเพราะจำนวนปาร์ตี้ลิสต์คือหนึ่งร้อย
อืม
อ่า
ความได้เปรียบ
เดิมทีมีพรรคเล็กเต็มไปหมดรอบนี้เป็นพรรคใหญ่แทบทั้งสิ้นพรรคเล็กจะเป็นแค่องค์ประกอบครับเป็นพระอันดับไปแล้ว
ครับ ถ้าคำนวณจำนวนปาร์ตี้ลิสต์นี่นะฮะตอนต่อเสียงต่อคน
อ่า เดิมทีได้เจ็ดหมื่นครับต่อหนึ่งปาร์ตี้ลิสต์
เจ็ดหมื่น แต่บางคนเนี่ยปัดเศษนะ
ปัดเศษนะไม่
ประเสริฐประเสริฐ
สามหมื่นเอง
ไม่ถึงเจ็ดหมื่นก็เป็นปาร์ตี้ลิสต์ได้รอบนี้สามแสนห้าหมื่นคนครับ
ครับครั้งนี้ แต่ผมทำนายล่วงหน้านะฮะว่ารอบนี้เนี่ยต่อบัญชีรายชื่อจะเกินสามแสนห้า
อ่า
สามแสนเจ็ดอ่ะโดยเฉลี่ยสามแสนเจ็ดมีลุ้นมากเลย
นะสามแสนเจ็ดสามแสนแปดนะฮะ
อืม
ถ้าคนมาใช้สิทธิ์อย่างบอกคือสี่สิบล้านคน
อ่า
บัตรเสียตั้งสามล้านก็เท่ากับสามแสนเจ็ดนะต่อหนึ่งสองโอ้
อ่า เจ็ดอ่า
ใช่ใช่
โหหนักมากนะ
ที่คำนวณนะ
ใช่ใช่
เยอะมากนะ
และก็ถ้าสมมุติว่าบัตรเสียมันแค่สองล้านใบอ่ะ
อ่า
สามแสนแปด
ซึ่งผม ผมคิดว่านะโอกาสบัตรเสียของปาร์ตี้ลิสต์นี่น้อย
อืม
น้อยน้อยใช่ไหม
เนื่องจากว่าบัตรปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเขา
น้อย
ครับ
มีชื่อพรรคมีเบอร์
อ่า
มีชัดเจน
เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสบัตรเสียน้อยไหม
อ่า น้อยแต่
น้อย
ที่พี่
เขตจะเสียเยอะ
ถูก
เนี่ยที่พี่ช้างพูดถึงเขามีโอกาสแบบนี้เหมือนกันมีโอกาสตั้งแต่สามแสนหก
ฮะ
ถึงสี่แสนได้นะ
ฮะ
อันนี้เป็นปีหกสองก็ปีหกสองมีจำนวนประชากรไปใช้สิทธิ์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็
ครับ
หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ปีนี้เขาบอกว่าการตื่นตัวของคนเยอะมาก
บัตรดี
ครับ
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ปริมาณน่าจะเพิ่มขึ้นในสัดส่วนระดับ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับตอนนี้ตัวเลขผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยประมาณการกันว่าน่าจะทะลุ
อ่า
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้เจ็ดห้าก็อย่างที่บอกคือสี่สิบล้านคน
โอ้ นี่ ในทางการเมืองนะพรรคใหญ่สองพรรคสามพรรคพูดตรงกัน
ครับ
ครับ
ถ้าจำนวนประชากรมาใช้สิทธิ์จำนวนเยอะ กระสุนจะพ่ายกระแสครับ
ครับแต่ไม่รู้ไพ่กระแสจริงหรือไม่คืนนี้ต้องติดตามกัน
อ่า
แต่เขาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเกม
ครับ
เปลี่ยนเกมเปลี่ยนขั้วหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าโอกาสเปลี่ยนเยอะนะ
อ่า ที่เปลี่ยน
โดยเฉพาะหัวใจสำคัญคือสี่ล้านเสียงที่เป็น first vote
อืม
นี่น่าสนใจ
สี่ล้านเสียง first vote เนี่ยนะว่าจะไปทิศทางไหน
ไม่รู้ไปพรรคไหนไปทุกพรรคแหละ
พี่ช้างรอบที่แล้วผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในปีหกสองนะ
ครับ
อันนั้นก็เกือบสี่ล้านเหมือนกันนะ รอบที่แล้วแล้วรอบนี้ปาไปอีกสี่ล้าน
ครับ
รวมกลุ่มนี้
ก็ประมาณแปดล้านเสียง
แปดล้านอ่ะโอ้โห
ครับ
หกสองหก
เกมจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็อยู่ตรงนี้แหละ
แต่แต่แต่เราก็มองว่าคือเวลาเขาคำนวณ first vote คือคนยังไม่เคยเลือกตั้ง
อ่าอ่า
จะไปรวมกลุ่มนั้นไม่ได้เพราะหลังจากที่เขาเลือกตั้งแล้วเขาทำงานเนี่ยความคิดก็อาจจะเปลี่ยน
ความคิดก็อาจจะเปลี่ยนได้
ความคิดเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอันนี้ครับที่
นะ
first vote ของปีหกหกนี่
อ่า
สี่ล้าน กับหมื่นสองพันแปดร้อยกว่า
คือคนที่ first vote ครั้งนี้เนี่ยจะมีอายุตั้งแต่สิบแปดถึงยี่สิบสองปี
คน
ครับ
แปลว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะสี่ปีที่แล้วเขาอายุไม่ถึงสิบแปดโหวต
อ่า ครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ไม่ได้ นะครั้งนี้เขา
อ่า
อาจจะสิบเจ็ดปีปลายๆเลยโหวตไม่ได้ก็ตอนนี้สี่ปีก็
โอ้ถ้า
ยี่สิบสองละ
เอาเอาเอาถ้าสี่ล้านคนนะพี่ช้าง
ใช่ไหม อืม
ถ้าสี่ล้านคนที่เป็น
อ่า
first vote เอาคิดจากฐานจำนวนสสเขตนะเมื่อกี้บอกว่าแสนสามใช่ไหม
ครับ
แสนหก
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 อ่า
ต่อหนึ่งคน
ครับ
โอ้สี่ล้านคนเนี่ยได้สสหลายคนเลย
ไม่ใช่สิมันกระจายเขตกันนะกระจายเขตกัน
เอ อ และแน่นอนครับการเลือกตั้งของวันพรุ่งนี้
ครับ
ไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกนะเคยเลือกตั้งล่วงหน้ามาแล้ว
คือมันมีการเลือกตั้งล่วงหน้าเนื่องจากว่าจริงๆเนี่ยอันเนี้ยหลายคนถกเถียงกัน
เลือกตั้งล่วงหน้ามาแล้ว เออมีคนไหนบอกมันควรมีไหมเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย
ครับ มีคนถกเถียงกันว่าเนื่องจากเขากำหนดว่าให้การเลือกตั้งเป็นวันเดียว
เออ
อืม
แต่สุดท้ายมันไปมี ข้อเรียกร้องและออกออกกฎหมาย
เออ
นะให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้า
อ่า
ล่วงหน้า
และเลือกตั้งต่างแดน
อ่า
คือจริงคนต้องรู้เลยว่าวันที่สิบสี่ก็เขาต้องเตรียมตัวใช่ไหมแล้วก็
ครับ ต้อง
ครับ
เลือกตั้งวันเดียวมันมีผลตัวแปรเยอะไง
อ่ะ อ่ะแต่ว่า
อืม
นี่เลือกตั้งลงทะเบียนดู
มากันแล้วเนี่ย
เขาว่าไปดู
ตอนนี้เนี่ยรอดลงทะเบียนเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ครับนี่ปีหกสอง
หกสองเนี่ยสองล้านหกลด
อ่า
หก
ปีหกหกลดลงนะ
หกหกสองล้านสาม
ลดลงลดลง
ลดลง
ลดลง
ครับ
จำนวนเนี่ยลดลง
ครับ
ว่าจำนวนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรอีกตกประมาณ หกหมื่น กว่าคน
ครับ
อืม
นี่คือจำนวนผู้ที่ไปใช้สิทธิ์มาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
ครับ
ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
อ่า
อืม
และบัตรไอตัวยอดลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวผันแปรที่จะพลิกผันทางการเมืองเช่นเดียวกัน
แต่ และ และ และเกิดดราม่ามากที่สุดเลย นะเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะเกิดดราม่ามากที่สุดที่วันนี้กกตทัวร์ลง
ทัวร์ลงเพราะ
ทัวร์ลงเหรอ
ทัวร์ลง
ทัวร์ลงก็ต่อ
นี่เขาบอกว่า
กกตหลังจากกกตไปทัวร์ต่างประเทศมา
ชื่อคน
ทัวร์ลงเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อน
ชื่อคนชื่อเขตไม่เหมือนกัน
ครับ
คนอยู่อีกที่หนึ่งไปกลุ่มอีกที่หนึ่ง
อ่า
ปัญหาจีปาถะว่าด้วยเลือกตั้งล่วงหน้า
คือ
มันเป็นตัวชี้ชะตาอนาคตเช่นเดียวกันครับ
เขาบอกเลือกตั้งล่วงหน้าขนาดแบบสองลงทะเบียนแค่สองล้านสามก็วุ่นวายป่วนพอสมควรแล้วแล้วเลือกตั้งจริงที่มีอีกห้าสิบล้านคนในพรุ่งนี้จะป่วนแค่ไหนแล้วก็ตอนนี้มุ่งเป้าไปที่อย่างที่บอกครับ
ครับ อืม
กกตทัวร์ลงเบรกหน้าครับ